โอ้ย ไม่เห็นนางนุ่มหน่อยหัวใจเต้นสะเม็นใน นับแต่ออกจากท้องของแม่มันดา หัวเต้นอำคาผู้ท่าดีป้านนี้ แล้วจึงมีคำตานนำนางเว้าวาง แม่นจะมีคู่สอนหรือนอนข้างอยู่ผู้เดียว นี่นอ นี่สอยสุดา แม่นจะมีผัวสอนนอนสองกิ่งกลม หรือจะปอดอ้อยซอยผัวสอนแม่นบ่มีล่ะสอยสุดา
พระองค์เอ้ย สอยสุดายังบ่ท่านมีครูสอนดอกเพคะ
ห่วย
ขั้นบ่มีคือเว้า สิขอเอาไปเป็นครู สีบุญชูนาดหน่อย เพียงเนื้อตอนเสน่ห์
แม่จ๋า
เราสิขอเอาสอยสุดาไปเป็นมเหสีของเราพ่อเศรษฐีเมเศรษฐีสิว่าจังใด
บ่ได้ดอกเพคะบ่ได้ดอกเจ้าค่ะ
พระองค์
ลูกของอีฉันยังบ้านยังไงบ่รู้จักอีหยังดอกเจ้าค่ะ
อ้าว
แม่แล้วเพคะ
ไม่แล้วหรอกพระองค์
ว่าจังสัน
ลูกสาวของหม่อมฉันยังไม่ทันรู้เรื่องอีหยังเลย
ค่ะแต่พระองค์เจ้าค่ะ
แม่นหยัง
อย่าน้องของหม่อมฉันไปถอหม่อมฉันไปแทนซะเจ้าค่ะ
อีห่าเอ้ยเสี่ยวมึงไปยังเนาะ
เอาไปเป็นเมียเพิ่นนั่นแม่
เอาไปเป็นง้วกินหญ้าเลาะว่างกันคือ
มึงอย่าเอาบาปกูไร
เอาเสียมึง เสียขึ้นส่งขึ้นพาเสตีนพุ่นน่ะ
พระองค์
ว่าจังใดล่ะ
เอาหม่อมฉันซะเจ้าค่ะ
เอาอยู่เจ้าเล่าก็จะเอาคือกัน
เอาคือกันดีเจ้าค่ะ
แม่เราละ
เอาไปหยังเจ้าค่ะ
เอาไปเป็นง้วละเนี่ยยะสอรู้หลายเข้าไป แสนเหรียญหอนย่ำเอาของกระเสียวอยู่ดอก ไม่อยากเมื่อบ้านตี
ท่านทั้งสอง
อย่าเอาเถอะ
ว่าจังใด
ลูกสาวของหม่อมฉันมันยังน้อยอยู่พระเจ้าค่ะ
แม่นละเจ้าค่ะเฮ็ดอีหยังก็บ่ทันได้เป็นเจ้าค่ะ
แม่นแล้ว
เรื่องนั้นนะเขาบ่สนใจดอก อันว่าการงานนะมีคนฝึกฝนอยู่ แต่ว่าพวกเจ้านะต้องการสินสอดเท่าใดบอกเรามาเลย
ว่า
พระองค์หม่อมฉันไม่ต้องการอีกอย่างทั้งสิ้น
ห่วย
ขอแต่ว่าเอาลูกสาวของหม่อมฉันไปเถอะ
แม่นละเจ้าค่ะบ่ต้องการเจ้าค่ะ
พวกหม่อมฉันไม่ต้องการ
ป้าทุ่ม สูในโอหังหายบักหัวตายยันย
ตายมึง
ระวังถึกไม่ค่อนตีต้อมตอกระบาล
นั่นล่ะ
ขั้นบยานอาจยาพระราชา เราจะยกพระขันใช้ปาดคอตายเนี่ยสิให้ได้ไหม
พวกขายย่อมแล้ว
ย่านตายบ่
พวกขายย่อมแล้ว
เจ้าคือโยมไปเจ้
เอาสิขาวลูก
พ่อจ๋าแม่จ๋า ถ้าเป็นสิ่งตอบแทน รักษาชีวิตพ่อกับแม่ไว้ สอยสุดากสิยอมทำตามคำบัญชาเพิ่นจ้าพ่อ
ใส่สุดาลูก ตายลูกเท่า
แม่จ๋า
เอาละ คันนั่งตกลงเสนาทหาร เอาตัวนั่งขึ้นเรือกลับพระนครเลย
เดี๋ยวก่อนพ่อ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเจ้าค่ะ
เป็นอย่างอีก
อีแก่มึงสิ
จะเอาลูกผู้ขาไปอีหลี ให้ผู้ขาเบาน้ำลูกจะเข้าก่อน
เป็นแล้วล่ะพ่อ
อีเนาะ
ขอเวลาในทองพระเจ้าค่ะ
ลูก
3 นาทีอย่าเกินนี้
แม่จ๋า
สอยจุดาลูก นี่ วาสนาของเขาคงจะได้เป็นแม่เป็นลูกกันเพียงแค่นี้ แม่มีสิ่งจิตให้เจ้า ดอน
เจ้าค่ะ
ถอยมาแล้วเท่า
สองสิ่งนี้น่ะ ติดตัวของเจ้ามาในวันที่แม่เอาเจ้ามาเลี้ยง นี่ก็คือ
ผ้าสบาย
ผ้าสบาย แล้วก็สอย
สังสอยสังวานลูก
ให้สอยสุดาน่ะ เก็บติดตัวไว้นะลูก วันข้างหน้าน่ะ เจ้าอาจจะได้พบพ่อแม่ที่แท้จริงของเจ้านะลูก รักษาเนื้อรักษาตัวนะลูก
สอยสุดาลูกห้ามไม่หายเป็นเด็ดขาดนะลูก มันสำคัญกับตัวของเจ้า
แม่ละลูกลา
พ่อแม่เอ้ย คุณของพ่อแม่นี่นะเกิงทรณี ตั้งแต่เพี้ยนถนอมหักมอมพนังจนป่านนี้
ลูก
ขอลาที่เด้อเจ้าจอมขวัญพ่อกับแม่
สอยสุดาลูก
ขึ้นบ่หมุดหมอดเมียน วันหนาสิตอบคุณ
ลูก
พ่อจ๋าแม่จ๋า สอยสุดาลาก่อน
สอยสุดา
แม่มึงแห้งหรือยัง
ไปดีที่สุดนะลูก
ดูแลกันนะลูกเด้อ
เอาละเอาละ
เลยนะลูก
ไปพวกเขาออกเดินทางเร็ว
สอยสุดาลูก
เดี๋ยวให้กูเอากับเรือ
สอยสุดาลูก ลูก
พ่อเศรษฐีแม่เศรษฐีเจ้าค่ะ สอยสุดามีของติดตัวมาของอีฉันบ่มีติเจ้าค่ะ
เสียเวลากูวะ
ดอน
เจ้าค่ะ
สลับตัวเจ้า พอก็มีแนวให้เจ้าคือกัน
ไปเอามาให้มันพอเสียเวลา
ของสิ่งนี้ มันติดตัวเจ้ามาตั้งแต่เกิด
ของอีฉันก็มีติเจ้าค่ะ
มีเพิ่นจะเอาเงินมาให้มึงอมมีฮา
กูเป็นลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินได้ไหม
เจ้าฟ้าคือแขนทั้งสั้น โอ้ย เจ้าฟ้าคือแขนแนวนั้น อีปอบ
เศรษฐี มั่นใจว่าเจ้าค่ะว่าติดตัวฉันมา
แมน นี่แหละคือของสิ่งนี้ เจ้าห้ามปลดออกจากข้อเจ้าเป็นอันขาด
ปลดออก
ข้อจีเจ้าค่ะ
ปลดออก
เพื่อวันข้างหน้าเจ้าจะได้พ่อกับแม่ที่แท้จริงของเจ้า
ถ้าเช่นนั้น อีฉันขอลาให้พ่อกับแม่เศรษฐีอยู่ดีมีแห้งด้วยเจ้าค่ะ
ดูแลน้องและดอนเด้อ
เขาตู่หรือเขาโค้งเนาะพ่อกับแม่มึง คือให้มาคือ
ห้ามปลดออกเด้อดอน
อย่าปลดออกเด้อมันเศร้าดัง ห่วยนี่ฮะ
อีฉันคืออยากกินยาเจ้าค่ะวันนี้
อีห่าเอ้ยแต่เป็นคนกับผู้ให้แล้วเป็นคนหินที่กล้าจ่อมึงวะ
ดอนเอ้ย
เจ้าค่ะ
มึงอยากมึงก็กิน
กินได้อยุติเจ้าค่ะ
กินได้ พ่อไม่ได้ห้าม
ดูแลตัวเองนะเจ้าค่ะ
ดอนเอ้ย
เบิ่งน้องนะดอน
เจ้าค่ะ
ดูแลน้องด้วยลูก
เจ้าค่ะ
ไปถอดเสียเวลากูไปแล้วเด้อพ่อใหญ่
ดอน เท่า เหตุจังไหนบัดนี้ กำเวทนี่อย่างของเฮา
วาสนาเฮาคงสิทำบุญรวมกันมาแค่นี้ ลูกของเขาจังบ่ได้อยู่น้ำเฮาเป็นจังซี่ละเท่า
สีไว้ปานเป็นบา น้องน้ำตาผวาตื่น
เหตุจังไหนได้เท่า
ต้องโอสากำกืนฝืนหัวใจปวดลาวถึงข้าวห่างได้ห่างกัน
ใส่สุดาลูก
แสนวิโยกโศกกันป่านถือกบันหัวใจ น้ำตาไหลใจพังเพ อุกไหลเดโน นี้ บุญบ่มีแล้วโนลา แนวเพิ่นเป็นพระราชา อาญาล้นพื้นแผ่น
ขอพ่อขัดขืนบ่ได้เท่า
อำนาจใหญ่เหลือแสนไผสิทานทาดใด เหลือใจแท้ อีแม่เอ้ย เหลือใจ เด้
ต้องทำใจทนตัวเท่า เหตุจังใดได้กำเวียนของเฮา
ต่อไปก็สิเหลือแต่พวกเฮาสองคน ที่จะได้ดูแลกันนี่ละเท้า
เมียนแล้ว ละคือหัวใจมันเสียเซน อายจนไปบ่เป็นน้ำตาย้อยถอยมา ดัง ละคนหัวใจเพ่พัง เบิดความหวังบักคักแล้ว พออยากลม แม่นเท้าตาย ละจังแม่นเธอโหดร้าย ทิมกันคักแทนอสู ละคือบ่หันมาดู ผู้สิตาย พอแห้ง แล้ว เสียใจ อายจนไปบ่เป็นเจ้าบ่เห็นเจ็บจนมีน้ำตา ความช้ำที่มันตามเข้ามาใจอ่อนล้า หมดเรี่ยวแรงพลังสองคนเคยสู้จนด้วยกันในตอนนั้นที่ยังมีความหวังสุขทุกข์เคยได้เล่าให้ฟังวันนี้พังเธอจบลบลืมหมดแล้ว ยินเสียงแผ่วว่าอย่าเสียใจขอโทษเด้อพี่เฮาหยุดสำนีคำเอิญว่าแฟนเจ็บแน่นๆบีบรัดในใจเจ็บในในวางใจมันช้ำฟังเสียงย้ำว่าไปเด้อลาก่อนความเจ็บทับซ้อนพ่อปล่อยหลับแมงตาย แนงนายอายตั้งแต่ตอนใดเหตุผลที่เธอหมดใจจังใดคือบอกอายบ่ทันตั้งตัวบ่พร้อมได้เตรียมหัวใจถูกเททิ้งไปง่ายๆเหลือไว้คือความ ผิดหวัง รักเราจบจริงๆแล้วหรือสุดท้ายก็คือให้อายกลายเป็นความหลังคนอยู่ตรงนี้มืดมนบ่เห็นเส้นทางบ่มีแล้วแสงสว่างจะเดินไปต่อจังได้ ความบังอายมันเพลงไปกับมองกับบอลความเจ็บแต่ตอนใจไปใส่มุมกอดกุมลุมนั่งกุมลงดินสิ้นสตาจ้องจำจะราวเปิดให้ก้าวไปใส่เดตอดเนมหาบ่พอสิไปเอิญใส่ภาย แสนเสียใจอยากให้เธอเห็นเจ็บหลายจนไปบ่เป็นหัวใจที่ไม่มีเธอนับจากวันนี้ไม่มีไม่พบไม่เจอผู้ชายที่ซื่อจนเซ่อขาดเธอจะอยู่แบบไหน สิ่งที่เหลือคือความร้าวรานมันทรมานคนที่หักลายเจ็บลายอาการมันหนักความหักมันพังทลายหมื่นพันล้านความเสียใจรวมไว้ที่อายตอนนี้ บ่มีทางไปใจเอ่ยบอกเคยคิดไว้มาก่อนเขาถอนใจลาจากแล้วไปจอยเป็นแน่นอนแขนขาอ่อนในใจเจ็บคักแขนขาอ่อนในใจเจ็บคัก อาการมันหนัก พอแห้งแล้ว
พี่น้องเอ๋ยกำภาคห่าง ไก่ห่างห้ามเห็น นี่ละเว้นนำมาจังห่างกันคนกำอดกะสันเสาบ่เบาดอกพอใหญ่เก็บหัวใจจุดจีทวีหายนายสะอางพี่น้อง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
องค์กษัตริย์ผ่านฟ้า รักษาภัยพ้นแสนชาวนิกรพ้นแพนมากมายหลายล้าน สุขสำราญเหลือล้นบ่มีจนยากใหญ่ แสนสนุกสุขใจ มีอำนาจมากล้นบ่สนซ้ำสัมไผ อยากสิของลาดไว้ เท่าทั่วอนันตังอำนาจความโลพังโลภโลโภลน ย่านแต่คนสิมาแย่งลาดบัลลังก์ทรงนางแสนวิตกทุกหอน นอนใด บ่อิ่มตาเอ้ยเดนอนี่ พ่อแม่เอ้ย เหตุการณ์เมื่อข้าวพุ่นผ่านมาหลายปี ผมได้ชิงบัลลังก์จากพญาจิตรราช ผมได้ให้ทหาร ไปจับโตพระนางสุภลักษณ์มาขังไว้เพื่อหลอกล่อให้พระองค์ออกจากตีสอนแต่ตอนนี้ก็บ่เห็น มาคิดยากแท้
เสด็จพี่คิดยากอหย่างล่ะเพคะ
บ่คิดยากจังไดเดี๋ยวนี้พระองค์จิตรราชก็ยังบ่ฮู้ข่าวเลยว่าเป็นตายหรือยัง
เสด็จพี่บ่ต้องไปคิดยากเรื่องนั้นดอกเพราะว่าตอนนี้ถึงจังใดจังใดพวกเฮาก็ได้คล้องบัลลังก์แห่งนี้แล้ว ตอนนี้น่ะน้องคิดน้ำแค่ลูกเท่านั้นล่ะ ไปเที่ยวป่านนี้ยังบ่ทันได้กลับมาเลย สิไปทะเลทลายทางใดก็ยังบ่รู้เลยนะเพคะ
แม่ล่ะไปคะเด็ดพ่อเด็ดแม่ สีมนก็เป็นห่วงคือกันกลัวว่าเสด็จพี่น่ะจะไปคว้าเอาผู้หญิงน่ะมานั่งไปคะเสด็จแม่ เสด็จแม่ขา
ว่าจังไดล่ะลูก
ยามใดเสด็จแม่น่ะสิจัดการแต่งงานในน้องกับเสด็จพี่จะเทื่อละเพคะถ้าโดนแล้วนะเพคะเสด็จแม่
สีวิมล แม่น่ะจังใดจังใดสีวิมลน่ะกับมาที่หนึ่งอยู่แล้วลูกบ่ต้องไปคิดยากดอกตอนนี้น่ะแม่รอแค่เวลาเท่านั้น รอเวลาให้แสนเกษมเอาเขาไปเรียนวิชาต่างๆให้มันจบครบถ้วนซะก่อนแม่จังสิจัดพิธีอภิเษกสมรสให้ลูกจังไดล่ะ
เปิด ขันจบปานนั้นสีเดมอนสิบ่เท่าก่อนที่ไปคาเสด็จแม่
บ่เท่าดอกลูกอีกบ่โดนอีกบ่โดนใจเย็นๆใจเย็นๆเด้อ
นี่นั่น แสนเกษมมาพอดี
เสด็จพี่มาพอดี
อ๋อเราก็มาพอดีเลย
จะเด่นได้อีห่านี่
ลูก แสนเกษม เป็นจังไดล่ะ
ถวายบังคมพะยะค่ะ
ไปเที่ยวดาวไปเที่ยวไพ่ ม่วนแน่บ่ล่ะลูกฮะ
ไปเที่ยวเธอนี่ ไปเพราะเสียเที่ยวนะพะยะค่ะเสด็จแม่
บ่เสียเที่ยวจังไดเนาะบาด
ลูกมีแนวมาฝากเสด็จพ่อเสด็จแม่นำพะยะค่ะ
มีแนวมาฝาก
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่มีของมาฝากเสด็จพ่อเสด็จแม่นำ
แม่นแล้วล่ะ
ของน้องมีบ่เพคะ แต่ว่าอันของฝากกันเหม็นเงินคือเหม็นทองเพคะเสด็จพี่
ว่าแม่นทั้งเงินทั้งทองล่ะสิวิมล แต่ว่าสิ่งนั้นมันสำคัญกว่าเงินกว่าทองเว้ย
สำคัญกว่านั้นอีกเหม็นอย่างล่ะเพคะเสด็จพี่
นี่คือแม่นางสอยสุดาพยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
สอยสุดา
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 นั่งเป็นไผกันลูก เราพาเขาขอบมาในวังของเฮานี่เฮ็ดเพราะอีหยัง
สอยสุดา สอยสุดามันเป็นผู้ใดฮะ ปัดโถ กูกะบ้าแม่นยังสำคัญกระดอกกระเดีย นี่ตีแน่สำคัญเสด็จพี่
สีมน
เสด็จพี่เฮ็ดแบบนี้มันหมายความว่าจังใดไปคว้าเอาผู้หญิงสามโตนี่มาได้จังใด
คนเนี่ยแม่
คนกูสิว่าโตมันผิดหมาตัวได้ล่ะ
เอากะบ่ผิดละ
ฮะ เสด็จพี่เพคะ เอาพวกมันมากกับบวาดอกแต่ว่าเสี่ยวพวกมันน่ะ ไปเป็นสนมใส่ทางใดเพคะเมืองเฮาคือบ่อึดบ่อยากเลยเพคะเสด็จพี่
เจ้าเข้าใจผิดแล้ว
เอา
นางคนนี้น่ะคืออนาคตชายาของพี่เอง
ฮะ
เอา
อนาคต
แม่นแล้วล่ะ
เสด็จพี่ แล้วน้องเสียวไว้ใส่ละเพคะเฮ็ดแบบนี้มันหยามหน้าหยามตากันคักๆได้นี่มาแม่นกูสิชูดเราติบัดนี่
นี่น้องสอยสุดา
ปัด โธ่ สีวิมลนั่งหน่อยโกท่าเหลือเหตุเพราะอยากเอาไม่คอนตีลำนำลง ยิงสอพ่อลอยลิ้นมันมาหลอกให้ใช้ลง ให้พี่งงจัง อีหาเวทมันนี
สิวิมลเจ้าใจเย็นๆก่อน
้ กูสิตีตบนาอีนะมาซาตาม
ด่าเขา
เฮ็ดให้กูบอบซ้ำ อยากอายบ้านดอกหมอกอ่อน อีควายเออ
เออ บัดเจ้าบัดนาเจ้าตีอีนี่แทนจะไปหยุมซุ่มนั่นต่อ
มึงอย่ามาเสือก
เนี่ยมันเป็นตะเกา
บักข้านี่ปัดโทพวกสูยามหน้ายามตากูได้มึงอย่าคิดว่ามึงเสี่ยวเสด็จพี่ไปเป็นผัวมึงได้นะคันนี้กูยกสูหามเป็นอันขาด มึงหยังมึงมองหน้ากูติกูตบสูทั้งภาคสามกัน
สิวิมล
ตบ
เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้ เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนลูก
เจ้าจะหยุดหรือว่าหยุดฮะ
หยุด แสนเกษม หยุดการทำลายคู่หมั่นของเจ้าเดี๋ยวนี้ เอาละ ทุกคนฟังเรา พอสิขอถาม ว่าเด็กน้อยเด็กสาวคนนี้พวกสามคนเนี่ย มาจากบ้านใดเป็นไผมาจังใดจังใดกลับมากับแสนเกษมลูกชายของเรา
พระองค์เอ๋ย หม่อมฉันลูกพ่อข้าเศรษฐีท่านนอกเมือง ออกล่องเล่นว่างน้ำสาสงลางซวย ตกข้าวซวยมาพอตนเจ้าผ่านมา เพิ่นกับบัญชาให้คำแข็งตานสัง บังคับนางมาจากบ้านคำหานเว่าคมเหง
ว่าเป็นความจริงนะพะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
หม่อมฉันถูกบังคับมาไหมคะพระองค์
ว่าเป็นความจริงนะพะยะค่ะ ม่อมฉันได้ไปสู่ขอจากพ่อจากแม่ของนางแล้วแม่นบอเสนาทหาร
บ่จริงไหมคะ
เอาละเอาละ แม้นสิจริงหรือเท็จก็ตาม แต่ทุกคนฟังพอ เราสิขอออกคำสั่ง ให้จับนางคนนี้ แล้วก็เพื่อนสหายที่มานำไปขังไว้ อยู่ว่างล่างอยู่หลังตำหนัก ห้ามทุกคนโต้แย้ง
เสด็จพ่อ
แสนเกษม เจ้าสิทำหยังเฮ็ดหยังก็ใส่สมองได้ไหมไปทหาร จับพวกนี้ไปขังไว้
เสด็จพ่อ
โอ้ย เสด็จปู่เพคะ
ที่จับนั่งไปขังประเดี๋ยวพะยะค่ะ
เดี๋ยวว่าสัน สีวิมลจะตามไปนะเพคะเดี๋ยวสีวิมลจะเป็นคนจัดการเองไปทหาร
เสด็จพ่อเสียแบบนี้ไปเลยนะพะยะค่ะ
ไป
เสด็จแม่เสด็จแม่ซอยเบากับเสด็จพ่อให้ม่อมฉันแน่พะยะค่ะ
มาบุญไหว้คักแท้เนาะเนาะ อ่ะลูกหละ ใจเย็นๆก่อน ตอนนี้นะเสด็จพ่อน่ะ กำลังบ่พ่อพระไทย เดี๋ยวอีกจักหน่อยขั้นเสด็จพ่อจะดีแล้วเดี๋ยวแม่สิเว้าซอยเว้าซอยนะลูกเนาะ
พะยะค่ะ
พระมารดากล่าวตานจาต่อบุตตา คำแพงเอ๋ยยาสิเครื่องคำแค้น อ่านว่าคำประสงค์เจ้าพระมารดาบ่กิน นี
แน่ให้ท้ายลูกอีกแล้ว
่ เสด็จพี่ก็อย่าส่งกิ่วหลายเพคะ เจ้าประสงค์แม่สิแก่ ตามใจเจ้าปรารถนา บิดาเจ้าโอโทสาลงโทษแม่สิลูกขอโทษให้ ขันต่อเจ้าโอคู่สุแล้ว ลูกแม่
อีหลีนะพะยะค่ะเสด็จแม่
เดี๋ยวแม่สิจัดการเองนะลูกนะใจเย็นๆมาเหนื่อยๆเดี๋ยวลูกนะไปพักผ่อนให้มันสบายใจก่อนนะลูกเนาะ
พะยะค่ะเสด็จแม่
บ่อยากแทงไปมันช้ำใจกับภาพที่เห็น ด่ามาบ่เป็นเมื่อแฟนเราเป็นของคนอื่นหน้าเฟซก่อนนั้นโปรไฟล์ถ่ายรูปผู้ยืน บ่ทันข้ามคืนเป็นของคนอื่นไปแล้ว ใจเอ้ยใจบอกใจว่ากำลังเจ็บอาการอักเสบมันเจ็บเหมือนโดนขี้อันหลังอยากบอกเป็นข่าวใจเราอย่าห่วงเขาจังถูกแทงข้างหลังนั่งนองน้ำตาทุกวัน มันบ่อยากเห็นตอนเขากำลังไหลสด ตอนเขาเข้าโหมดเอาใจสองใจให้กันทนกลั้นน้ำตาเขาพากันขึ้นสวรรค์ตัดใจจากกันจบกันก็แค่ ความช้ำ ทนคืนกำมันแสนละกำย่ำไอโพใสทนคืนกำมันเจ็บแห้งไหลหัวใจมันลอยหักหลายตั้งแน่หัวใจได้หน่อยสิยอมแพ้แก่เขาสุขสาเจ้าน้องไก่ยินดีจบกันลาที่เสียงไก่ทั้งไม่บ่อยากเห็นสำน้องรายก็ว่าหักหลายสิย้อนถิ่มก็ปาเอาไม่น่าสำนีสิเงินตี ก็ต่อแต่นี้บ่มีอีหยังต่อกันสู้สิไปขึ้นสวรรค์ทางใดก็ไปลอ ก็บ่ต้องแท็กต้องโพสคอมเมนต์ไล่สดมารองจบกันโลดไปตายทั้งใดก็ไป ถือว่าทั้งมาอดีตที่มันผ่านมามันบ่พอตายดอกว่าซ้ำนี้สิหาอาใหม่ ไปแซ่บไปลอยไม่แห้งรถสู้น้ำกันน้องสิถือว่าทำทานให้ไอ้เท่านั้น ละเด้อ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่